Scarlett Johansson กำลังเจรจาเพื่อมารับบทแม่เลี้ยง Gothel ใน Tangled เวอร์ชันคนแสดง ซึ่งหลังจากที่ดิสนีย์ได้ประกาศพักโปรเจกต์ Tangled เวอร์ชันคนแสดงไปก่อนหน้านี้เพราะรายได้ของ Snow White เวอร์ชันคนแสดงไม่ค่อยปัง แต่หลังจากที่ Lilo and Stitch เวอร์ชันคนแสดงทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ ดิสนีย์จึงกลับมาเดินหน้าสร้าง Tangled เวอร์ชันคนแสดงอีกครั้ง ซึ่งก็มีข่าวลือจากสื่อต่างประเทศรายงานว่า นักแสดงสาวอย่าง Scarlett Johansson ก็กำลังอยู่ในช่วงเจรจาเพื่อมารับบทแม่เลี้ยง Gothel ซึ่งบอกเลยว่าก็มีความเหมาะสมอย่างมาก เพราะฝีมือการแสดงของแม่ก็มีให้เห็นมาเยอะมากๆ ทั้งหนังรางวัลอย่าง Marriage Story หรือบทบาทในจักรวาลมาเวลอย่างนาตาชาโรมานอฟที่กลายเป็นภาพจำของทุกคน หรือจะในด้านการร้องเพลงก็มีผลงานการพากย์เสียงในแอนิเมชันเรื่อง Sing ที่ได้โชว์การร้องเพลงแบบจัดเต็ม จากผลงานที่ผ่านมาทั้งหมดก็คือเหมาะสมกับบทแม่เลี้ยง Gothel สุดๆ แต่ก็มีนักแสดงอีกคนที่แฟนคลับอยากให้มารับบทนี้ อย่างแคทเธอรีนฮานหรือที่เคยเห็นกันในบทอากาธาก็เป็นอีกคนที่เหมาะสมกับบทนี้มากๆเช่นกัน ซึ่งใครจะมารับบทนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป ส่วนบท rapunzel นั้นจากข่าวลือก็มีทั้งซาบีนาคาร์เพนเตอร์และนักแสดงสาวอย่างฟลอเรนซ์พิวแต่บทนี้จะเป็นของใครก็ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะ แล้วทุกคนอยากให้ใครมารับบทแม่เลี้ยง Gothel กับ rapunzel คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ
แม่รู้กว่าใคร